หลวงปู่เนี่ยท่านดูแลช้างมาที่นี่เนี่ยด้วยความรักของท่าน ท่านอยากจะให้ช้างเนี่ยมีที่อยู่นะครับ มีที่กิน มีอาหารเพียงพอนะครับ ท่านต้องการที่อนุรักษ์ช้างไว้ ท่านไม่อยากเห็นช้างเนี่ยต้องเดินเร่ร่อนตามท้องถนน ท่านไม่อยากเห็นช้างเนี่ยต้องลากไม้ ต้องใช้แรงงาน หรือต้องวาดรูป หรือต้องโชว์คน ช้างควรจะมีที่อยู่ที่แบบบายอาหารกินอิ่ม
สร้างอยู่นี่สร้างเฮานี่บ่ได้ ใส่เฮ็ดงานหยังเด้ มีแต่กินอย่างเดียว เบิดมื้อ บ่ได้ลากไม้บ่ได้ทั่วแขก มีแต่ เล่นแล้วก็กินอย่างเดียว สร้างมันก็เลย อารมณ์ดี จากสร้าง หวาดระแวงมากอ่ะเป็นสร้างที่คุ้น เป็นสร้างหู้ได้บาดนี่เป็นช้างที่เสียนรู้
ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ผมธนบดีพรหมสุขนะครับ หรือว่านามสกุลใหม่ก็คือธนบดีภูมิกาศนะครับ ทีนี้ผมเองจะเล่าประวัติก่อนนะครับ ว่าผมเนี่ยได้มารู้จักกับที่นี่ยังไงนะครับ เมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วนะครับ ผมเองได้มีโอกาสได้มากราบไหว้หลวงปู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่นี่นะครับ ครั้งนั้นที่ผมเข้ามาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะที่นี่ทำไมถึงมีพระเลี้ยงช้างด้วยเหรอนะครับ ผมก็เกิดความเลื่อมใสในตอนแรกแล้วว่าท่านเลี้ยงช้างทำไมนะครับ ทีนี้ก็ได้คุยกับท่านนะครับ ก็คือหลวงปู่ครูบาธมมุนีนะครับ ก็คือที่นี่เดิมทีเนี่ยชื่อเดิมก็คือชื่อสวนป่าสุประดิษฐ์เมธีนะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นสวนป่าสุประดิษฐ์เมธีเหมือนเดิม แต่ว่าทางหลวงปู่กับทางกระผมเนี่ยเข้ามาดำเนินการในรูปแบบกิจการแบบบริษัทเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วย เพื่อจะได้ดูแลช้างดูแลระบบอย่างครบวงจรนะครับ ให้ชาวบ้านให้ชุมชนมีงานทำ เมื่อ7 ปีที่แล้วเนี่ยที่นี่เป็นที่เลี้ยงช้างที่แรกของจังหวัด Mahasarakham เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นที่เดียวที่มีช้างจำนวนเยอะที่สุดนะครับมากถึงประมาณ10 เชือกนะครับ
Loco.
บุญชัย
นะครับ
บุญชัย
ทีนี้หลวงปู่เนี่ยท่านดูแลช้างมาที่นี่เนี่ยด้วยความรักของท่าน ท่านอยากจะให้ช้างเนี่ยมีที่อยู่นะครับมีที่กินมีอาหารเพียงพอนะครับ ท่านต้องการที่อนุรักษ์ช้างไว้ท่านไม่อยากเห็นช้างเนี่ยต้องเดินเร่ร่อนตามท้องถนนท่านไม่อยากเห็นช้างเนี่ยต้องลากไม้ต้องใช้แรงงานหรือต้องวาดรูปหรือต้องโชว์คนช้างควรจะมีที่อยู่ที่แบบ ยังไงครับก็คือเขาได้มีที่หลับที่นอนสบายอาหารกินอิ่ม นั่นคือชีวิตช้างเขาหลวงปู่ท่านก็เลยดูแลช้างมาแบบนี้ตลอดเลย
ที่ผมเคยบอกพี่เขาว่า
ไม่เคยที่จะ ให้ช้างเนี่ยลำบากเลยท่านเองเอาตัวท่านเนี่ยลำบากเพื่อให้ช้างเนี่ยดูแล
ช้างมีหลายลักษณะ นะครับก็คือ อย่างลักษณะแบบของตาบูนเนี่ยเขางานจะไม่ยาว
ตัวเองได้สบายนะครับ
ที่ต้องไปดุช้าง ไปตีช้างเหมือนที่อื่นที่เราเห็น พอเขามีความสุขเขากินก็ใครก็เลี้ยงได้ ที่นี่เราก็เน้นสุขภาพ ของช้างหมดเลยเนี่ยเราให้ หญ้าช้างให้หญ้าเนเปีย ช้างก็จะมีสุขภาพที่ดีขับถ่ายดีด้วย
เมื่อผมเองเนี่ยผมเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับผมก็ได้ดูแลท่านได้มีโอกาสถวายงานท่านได้มีโอกาสเนี่ยได้มาดูแลช้างได้มีโอกาสได้มาร่วมทำงานกับชาวบ้านได้มีโอกาสเข้ามาทำงานร่วมกับควานช้างก็เลยมีความรู้สึกผูกพันอยากจะมาอยู่ช่วยเหลือช้างอยากจะมาดูแลช้างนะครับ ตัวผมเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นวิศวกรนะครับ ทีนี้ผมเป็นวิศวกรผมก็รับเหมางานทำงานทั่วไปตั้งแต่ภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางนะครับ จนมาได้มาอยู่ที่นี่จนปัจจุบันนี้ก็คือผมดูแลกิจการดูแลในเรื่องเกี่ยวกับช้างทองคำนะครับดูแลช้างทั้งหมดที่อยู่ที่เห็นทั้งหมดนี้แหละครับก็คือ ช้างเหล่านี้ เมื่อผมได้เข้ามาดูแลได้เข้ามาสัมผัสแล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่ในจิตใจคือเราไม่สามารถหาได้เลยก็คือความสุขที่เกิดจากการได้ดูแลช้าง นะครับ
ทำนิ่งขึ้นไหมเดี๋ยวนี้ ครับเลยครับเลย ทำบอกว่าดำแบบผมไม่มีอีกแล้ว มันมีเสน่ห์นะแบบดำทุกส่วนเลยอ่ะ <laughs> เว้นแต่งาที่ขาวอยู่ที่เหลือดำ
ช้างเนี่ยถ้าว่ากันไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญของเมืองไทยมาตั้งแต่โบราณแล้ว แต่ทีเนี้ยในอดีตเนี่ยเราเชิดชูช้างเราดูแลช้างอย่างดีแต่ถามว่าณปัจจุบันนี้ก็คือช้างไม่ได้รับเกียรติไม่ได้รับการดูแลที่เป็นอย่างดีอย่างแต่ก่อนจะเป็นไปในเชิงของทางธุรกิจมากกว่า ทางหลวงปู่เล็งเห็นว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยโอกาสที่ช้างเนี่ย จะได้รับความสำคัญเนี่ยให้มีความสำคัญกับบทบาทของเมืองไทยเนี่ยก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ คนก็จะเห็นช้างแค่เป็นเครื่องมือของการทำมาหากินอย่างเดียว ท่านก็เลยเกิดเป็นโครงการว่า เราจะเลี้ยงช้างอนุรักษ์ช้างเพื่อให้คนรุ่นหลังเพื่อให้คนทั่วไปนะครับได้ดูช้างได้เห็นช้างได้มีช้างได้ดูกันไปนานๆยาวๆ นะครับแต่ทีนี้เหนือสิ่งอื่นใดก็แล้วแต่ ท่านเองก็ประสงค์ให้ชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยได้มีความรู้ได้มีความเข้าใจว่าช้างเนี่ยกับคนเนี่ยกับในชุมชนเนี่ยเป็นมิตรต่อกันนะ ช้างไม่ได้มารบกวนหรือลุกล้ำพื้นที่ของชาวบ้านของประชาชน อย่างที่ทุกคนเข้าใจหรือทุกคนไม่เข้าใจว่าการมีช้างแล้ว จะดีต่อชุมชนยังไงชุมชนจะได้ประโยชน์ยังไงนะครับข้อแรกเลยก็คือว่าเราจะมีช้างหรือมีสัตว์ชนิดนี้ให้อยู่คู่ลูกหลานเนี่ยได้ดูแลต่อไปเรื่อยๆผมเองก็ตอบไม่ได้ว่าจะมีช้างดูได้นานแค่ไหนแต่ทางหลวงปู่กับทางกับผมเนี่ย มีปณิธานที่แน่วแน่ว่าเราจะมีช้างให้ลูกหลานดูได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ปัจจุบันนี้ก็คือความสามารถที่เรากระทำได้ก็คือเราซื้อช้างเข้ามาเลี้ยงดูอย่างแรกเลยก็คือว่าลดการทำงานของช้างเมื่อลดการทำงานของช้างลงช้างก็จะมีอายุมากขึ้นยืนขึ้นนะครับช้างมีอาหารที่ดีช้างสุขภาพก็ดีขึ้นเมื่อช้างสุขภาพที่ดีขึ้นใช่ไหมครับช้างก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์ช้างไม่เครียดทางเราก็เตรียมการดำเนินการก็คือซื้อช้างพังเข้ามาหรือซื้อช้างเพศเมียเข้ามาเพื่อทำการผสมพันธุ์ ต่อยอดของช้างให้มีช้างมีจำนวนมากขึ้น หากเราไม่กระทำแบบนี้ช้างก็จะมีปริมาณที่ลดลง แล้วทางหลวงปู่เองกับทางกับผมเองเนี่ยก็ มีความคิดและก็มีโครงการที่จะ ขยายพันธุ์ช้างโดยที่การขยายพันธุ์ช้างในที่นี้คือเราให้ช้างเราอยู่ที่นี่ เราให้มีประชากรช้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยที่เราไม่มีจุดประสงค์หรือเป้าหมายที่จะ ผสมช้างเพื่อจะขายช้างนำเงินเข้ามาแต่เราเนี่ยมีปณิธานที่แน่ๆว่าเราจะหารายได้ทุกช่องทางนะครับมาเพื่อจะซื้อช้างมาดูแลช้างที่นี่ พูดง่ายๆก็คือว่าช้างที่นี่จะมีแต่เพิ่มขึ้นจะไม่มีช้างออกไปจากที่นี่เด็ดขาด